สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ FIFA Story TH นะครับ วันนี้นะครับก็อีกแล้วนะครับสำหรับการพูดถึงโหมดนะครับของ game ซึ่งผมไม่ได้พูดไว้ใน สิบ สิ่งที่มือใหม่ควรรู้นะครับในคลิปที่เป็นหน้าปกของช่อง FIFA Story นะครับ เพราะว่าลืมไป โหมดที่เราจะพูดถึงวันนี้นะครับคือโหมด Friendly ครับ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วว่ามันมี Friendly กี่แบบนะครับสำหรับภาคนี้นะครับ แล้วก็แต่ละแบบมันต้องเลือกยังไงหรือเล่นยังไงนะครับเนี่ยฮะก็จะเห็นว่าทั้งหมดนะครับยังมีเหมือนเดิมครับมี cross play นะครับก็คืออ่าเล่นในทั้งหมดสี่ player นะครับแล้วก็ เอ ไอ ด้วยนะฮะรวมมา แล้วก็จะมีแบบ play online แล้วก็ play a friend นี่ก็คือง่ายๆครับเล่นกับเพื่อนของเรานั่นเองนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Friendly Mode นะครับที่มันใช้ชื่อว่า Live FUT Friendly นะครับซึ่งก็จะมี quest อยู่ใน Milestone ครับเป็นหลักเลยนี่นะครับที่ระบุไว้นะครับว่าถ้าชนะ สิบ win ด้วยกันนะครับในโหมด Live FUT Friendly นะครับก็จะได้พวกแพ็คแล้วก็ ยี่สิบห้า ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกครับซึ่ง Quest Objective บางอันนะครับที่เราจะต้องไปเล่นเป็น Live FUT Friendly ครับอย่างเช่นอันนี้ครับ Quest ของ Moise Kean นะครับถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะแต่ชื่อคีนนี่แหละกองหน้าของอ่า พี เอส จี นะฮะนี่ก็จะบอกว่าให้คุณเล่นในโหมดอ่า Silver Lounge Live FUT Friendly นะครับเนี่ยก็จะมีต่างๆครับชนะ สาม เกมยิง แปด ลูก แอสซิสต์หก ประตู นอกจากนี้นะครับก็จะมีนี่ครับล่าสุดเลยนะครับก็คือลีกเอิงนะครับตัวนักเตะลีกเอิงหรือว่าโมเลตนะครับมันก็จะมีเนี่ยครับชนะ สิบห้า เกมโดยใช้นักเตะจากลีกเอิงเท่านั้นนะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงในโหมด Live FUT Friendly นะครับแล้วก็จะมีย่อยเป็น Managerial Masterpiece นะครับเนี่ยครับนั่นจะเป็น Live FUT Friendly ซะส่วนใหญ่ Live FUT Friendly คืออะไร Live FUT Friendly นะครับอธิบายง่ายๆเลยนะครับมันก็คือ Friendly แบบออนไลน์นะครับหรือเรียกง่ายๆครับ Live FUT Friendly เนี่ยก็คือการเล่นกับเพื่อนแบบออนไลน์นั่นเองออนไลน์ออนไลน์แบบ FUT Friendly เอ่อ มันจะอธิบายยังไงอ่ะคือปกติเนี่ยเราจะเล่น Friendly ก็คือเล่นกับเพื่อนเราใช่ไหมแต่ Live FUT Friendly คือเพื่อนในโลกออนไลน์ประมาณนี้นะครับที่ผมต้องอธิบายคือหลายๆคนยังไม่เข้าใจนะครับหรือว่าไม่ทราบนะครับว่ามันต่างจาก Friendly Mode ธรรมดายังไงนะเพราะว่าภาคที่แล้วเนี่ยเราแค่เข้าไปเตะกับเพื่อนใน Classic Match คืออาจจะยิงหนึ่งลูกแล้วให้เพื่อนออกยิงลูกให้เพื่อนออกก็จะนับแต่ว่า Live FUT Friendly Mode มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ Live FUT Friendly Mode ดูง่ายๆครับคุณเข้ามาที่ Friendly นะครับแล้วคุณก็จะเจอครับอยู่ประมาณอันแรกๆเนี่ยครับจะมีกำหนดเวลาอย่างนี้ครับสองอันนี้นะครับจะเป็น Live FUT Friendly อย่าง Silver Lounge เนี่ยนะครับ ก็คือเนี่ยครับมันจะเขียนว่า Live FUT Friendly ครับ ดูง่ายๆเลยด้านบนเนี่ยครับ ที่ผมวงกลมเอาไว้นะครับ แล้วก็ Managerial Masterpiece นี่ก็จะเขียนต่อท้ายว่า Live FUT Friendly นะครับ ซึ่งถ้า quest ไหนนะครับที่บอกว่าต้องเล่นใน Live FUT Friendly นะครับ คือคุณต้องเข้ามาในนี้นะครับใน Friendly และเล่นในโหมดที่มีลงท้ายคำว่า Live FUT Friendly ที่ผมวงเอาไว้อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น quest ที่มีล่าสุดนะครับ ซึ่งบางอันนะครับ อย่างเช่นของ m o l e t นะครับ ที่ผมบอกไปนะครับ มันจะเป็น Managerial Masterpiece ก็ต้องเล่นอันนี้ครับ ที่ต้องชนะ สิบห้า เกมด้วยกัน คุณจะไม่สามารถเข้าอันนี้แล้วไปเล่นเพื่อที่จะชนะ สิบห้า เกมไม่ได้นะครับบางอันเนี่ยมันจะระบุว่า Live FUT Friendly แล้วก็ต่อด้วยโหมดย่อย เช่นอันนี้ Managerial Masterpiece เป็นต้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Live FUT Friendly นะครับ หลายๆคนอาจจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ เพราะผมเห็นบางคนไปเล่นเป็นคลาสสิกอยู่เลยครับ เป็น classic mode classic match นะครับ ซึ่งมันไม่ได้นะฮะ มันจะไม่นับนะครับ อันนี้ได้แค่บางโหมดเท่านั้นที่ไม่ได้มีคำว่า Live FUT Friendly นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่จะมาบอกทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าถูกใจนะครับ หรือว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ขอตัวไปคิดคอนเทนต์ก่อนนะครับ ว่าจะอธิบายเรื่องอะไรหรือว่าอยากจะให้ผมอธิบายเรื่องอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทะลุ หนึ่งพัน sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วดีใจมากๆเลย ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆ ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ